ในการเข้าไปทำงาน มีวิธีการไงที่จะรับมือกับคนที่แบบ toxic ในออฟฟิศค่ะพี่น็อตข้อเมื่อกี้นี้เราก็ได้ fact แล้วก็ได้ข้อแนะนำไปแล้วค่ะ ทีนี้เหตุการณ์เดียวกันในการเข้าไปทำงานเนี้ยค่ะ
อืม
บางคนมันก็จะโชคร้ายนิดนึงในการเข้าไปแล้วเราเกิดไปเจอคนที่อาจจะแบบไม่ได้ต้อนรับเราไม่ได้แบบขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เรามีวิธีการไงที่จะรับมือกับคนที่แบบ toxic ในออฟฟิศอะไรแบบเนี้ย
อืมคน toxic
อืมคือพูดถึงภาวะ toxic ในองค์กรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นกับทีมกับวัฒนธรรมองค์กรและหรือคนที่ที่ที่อยู่ในองค์กรนั้นๆพอเราเข้าไปแล้วเราจะรับมือมันยังไง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้นะว่าที่ที่เราไปเนี่ยเขามีลักษณะแบบไหนอย่างแรกเลยคือต้องเข้าใจคำว่า toxic ก่อน toxic ในในในคนหรือว่าในองค์กรมันมีลักษณะยังไงพี่เปรียบเทียบง่ายๆกับร่างกายแล้วกัน คือร่างกายเราอ่ะมันถูกฟังก์ชันโดยปกติถูกไหมครับเวลาที่เรามีพิษเข้าไปในสู่ร่างกายมันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็จะมีอาการ
ปวดบ้างเจ็บ
ไอบ้างปวดหัวบ้างก็คือต่อต้าน
อ่ะ ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติแล้วเกิดความเจ็บป่วยเจ็บปวดเหมือนกันเลยในองค์กรนะครับคือถ้าเราสมมติเรามั่นใจว่าเราเป็นคนมีความสามารถเพิ่งเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็คือมีความตั้งใจดีที่ว่าอยากจะเข้าไปก้าวหน้าในอาชีพจะทำงานให้เต็มที่เข้าไปเจอเพื่อนร่วมงานแล้วบังเอิญโชคร้ายไปเจอองค์กรที่เป็น
ครับ อืม
toxic toxic ในที่ก็อยากให้เข้าใจเลยก็คือว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าคนหรือวัฒนธรรมที่ทำให้เรารู้สึกแย่มีความอ่อนล้าในการทำงานคุณภาพจิตใจแย่นะครับซึ่งมันอาจจะเกิดจากคนที่ประเภทเช่นเข้าไปแล้วเจอเพื่อนร่วมงานที่แบบเอ้ยชอบควบคุมทุกอย่างอยากควบคุมทุกอย่างล้ำเส้นพูดแต่เรื่องลบการโยนความผิดใส่ร้ายป้ายสีนินทานะครับ
อืม อืม
อืม
อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้วมันเป็นเรื่องที่คนอื่นมันเป็น
ครับ
action จากคนอื่นซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะครับพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วข้อแรกเลยพี่ต้องบอกว่าจริงๆมันมันก็ต้องกลับไปที่เป้าหมายที่เราโฟกัสเนอะคือพี่พูดง่ายๆเลย toxic พูดแบบตรงๆเลยมันก็คือกองขยะเนอะ
เรียว
แม่น
ใช่
เรียวมาก
แม่นค่ะ
กองขยะทีนี้เราดมดมกองขยะแล้วจะให้บอกว่าหอม
กองขยะนะครับ โอ้
ยาก EQ ของพี่พี่ไม่ได้สอนให้คนมานั่งเปลี่ยนและคิดบวกตลอดเวลาเราต้องไป
ไม่มีทาง เออ
mapping กับเป้าหมายของเรา
ครับ
ว่าเป้าหมายแรกของการที่เรามาทำงานองค์กรนี้เพื่ออะไรนะครับคือถ้าการที่เราต้องมาอดทนกับสิ่งที่มันเป็นพิษและทำให้จิตใจและร่างกายเรา
อืม แย่ไปอีก
รู้สึกแย่อย่างเงี้ยครับแล้วมันไม่ได้ relate to เป้าหมายของเราหรือเทียบกับเป้าหมายและการที่ต้องมาอดทนแบบนี้อ่ะมันมันมันไม่คุ้มค่า
ครับ ครับ
พี่ก็จะแนะนำไปที่ปลายทางเลยคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนที่ทำงานซะนะครับคือเราหาเราเราไม่จำเป็นต้องอดทนอันนี้คือคือพูดก่อนเลยแต่ว่าในกรณีที่เราลองเวทแล้วเป้าหมายคือว่าเฮ้ยเป้าหมายมันยังใช่แล้ว
อืม
อืม
เราก็อยากที่จะสู้ต่อแล้วเราจะจัดการกับความเป็น
อืม
toxic แบบนี้ทำยังไงนะครับ
อืม
พูดพูดเปรียบเทียบอีกอันนึงแล้วกันถ้าเป็น toxic ในองค์กรเนี่ยคือว่าสมมติตัวเราเราจะโทษทุกอย่างเป็น
ครับ
toxic ไม่ได้อยากให้เข้าใจความเป็นจริงก่อนว่า
อืม
อืม
Define คำว่า toxic ให้ชัดก่อนก่อนที่จะไปโทษใครๆว่าเขาเป็น toxic หรือเปล่า หรือองค์กรนี้
อืม
toxic นะครับเราจะเปรียบเทียบองค์กรที่มีความ toxic หรือ prove ว่าองค์กรนั้น toxic หรือเปล่า เช่น องค์กรที่มีวัฒนธรรมแบบประเภทที่ว่าสมมติคนเก่งคนหนึ่งเขาทำงานที่อื่นเขามี performance ที่ดีมาก
ครับ
แล้วเขาเก่งมาก
ครับ
มีความสามารถสูงบังเอิญย้ายเข้ามาทำงานอีกที่หนึ่งนะครับเขาก็ยัง contribute เหมือนเดิมมีความสามารถเหมือนเดิม แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
กลายเป็นคนไม่เก่งไปเลย
อ
นะครับอันนี้เรา
อืม
ืม
อาจจะเหมือนเหมือนวิเคราะห์ได้ว่ามันมีความผิดปกติของวัฒนธรรมองค์กรในที่นั้น
อืม
ครับ
หรือนะครับก็คือว่าคนคนเดิมคนที่เก่งเคยทำงานกับทีมอื่นมา แล้วมีความสามารถสูงมาก พอเข้ามางานมาทำงานกับทีมใหม่ เจอสภาพแวดล้อมที่ไม่โอเคแล้ว performance เขาตกเปรียบเทียบกับร่างกายเมื่อกี้เลยมันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นมันมีพิษทำให้ทำให้
อืม อืม
อืม
ร่างกายเราอ่อนแอเหมือนกันครับก็คือว่าองค์กรที่เป็น
ครับ
toxic หรือเจอคน toxic ในการทำงานก็คือว่าอ่า performance เราดีๆอยู่ เราไปเจอคนประเภทหนึ่งแล้วก็คือทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว performance เราตก อันนี้คืออาจจะวิเคราะห์ได้ว่าเป็นเรื่องของการเจอ toxic ที่เป็นทั้งคนหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเราเลือกแล้วว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วเราอยากจะจัดการนะครับหรือรับมือให้ได้กับการทำงานคนที่เป็น toxic หรือองค์กรที่เป็น toxic เนี่ยก็คือนึกถึงเป้าหมายให้ดีนะครับว่าไอการที่มันเป็น toxic เหล่านั้นมันเกี่ยวข้องกับงานเราหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับเป้าหมายเราหรือเปล่า
อ่าครับ ครับ
อืม
ถ้าไม่เกี่ยวข้องพี่ว่าคิดได้ง่ายนิดเดียวเลยคนเหล่านั้นคือถ้าคนที่เป็น toxic มีนิสัยที่ไม่ดีนินทาเสียดสีอะไรเงี้ยมันทำให้เราเกิดความไม่สบายใจและถ้าเรายังไปโฟกัสเป็นไงครับ
อ่าฮะ ก็เป้าหมายมันก็จะไม่ไปถึงไงถ้าเราโฟกัสกับ
ใช่ ใช่ก็คือถ้าเราต้องดีลกับคนที่เป็น toxic ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราตัดเขาทิ้งไปก็คือโฟกัสที่เป้าหมายของเรา
อืม ก็ไม่ relevant กับเรา
ใช่ครับก็คือไม่ต้องให้ให้เขาเรียกว่า
อืม
action ของคนเหล่านั้นเนี่ยมาทำให้เรารู้สึกไม่ดีนะครับแต่ทีนี้ถ้ามันเป็น
ครับครับ
toxic ในระบบงานหรือระบบองค์กร เราก็ต้องหาวิธีการ manage ก็คือโฟกัสที่เป้าหมายให้ดี แล้วก็รู้ว่ามันจะมีหนทางอะไรบ้างที่ไปสู่เป้าหมายของเรา แต่ว่าถ้าเราให้ทุกอย่างมันเป็นตัวกำหนดมันมันก็จะยากนะครับ
อื ม
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วถ้าเราเลือก pro con มันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนอะถ้าแบบมันไม่คุ้มที่จะเสียหรือต้องอดทน พี่ก็แนะนำว่าจริงๆการไปสู่เป้าหมายของเรา มันมีที่อื่นอีกมากมาย
อ่า
อืม
ครับ
โอเค
แล้วก็คืออย่างที่บอกพอพอพูดถึงเขาเรียก toxic ในวัฒนธรรมองค์กรมันทำให้เกิดเขาเรียก fixed way of being ขององค์กรเนี่ยก็คือมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อืม
คือเข้าใจไหมครับมันก็เป็นแบบนั้นแหละ คือใครเข้ามาเสร็จก็บอกว่าอ๋อโอเค ต่อให้ฉันเก่งแค่ไหนมันก็ได้แค่นี้แหละ
อืม
ต่อให้ฉันทำดีแค่ไหนมันก็ได้แค่นี้แหละเนี่ยครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถามว่าเราจะรับมือได้ยังไง ก็คือว่ามันเกิดจากการพูดคุยเนาะเราคาดหวังอะไร
ครับ
เรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
เราอย่ารู้สึกว่าเราเป็นแค่คนคนเดียวหรือตัวตัวเล็ก ๆ คนเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืมอืม
การการที่ว่ามันเกิด toxic เกิดขึ้นในองค์กรในวัฒนธรรม หรือกับคนอื่นๆเป็นเพราะว่าผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยไม่พูดหรือว่าไม่ไม่ fight for it หรือว่าไม่ไม่หาทางจัดการนะครับ คือถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเอาขึ้นมา discuss กันให้ชัดนะครับก็คือ transparent ไปเลยว่าความคาดหวังคืออะไรทำไมมีคนแบบนี้อยู่ในองค์กรและคนเหล่านี้เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้
ครับ
เกิดการพูดคุยกันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่พอใจ มีแต่คำบ่นบ่นบ่นว่าคนนั้นทำไมเป็นแบบนี้ทำไม process เป็นแบบนี้ทำไมฝ่ายนั้นเป็นแบบนี้
อืม
แล้วเราไม่หยิบยกขึ้นมาพูด มันจะมีอะไรดีขึ้น มันก็เกิดเป็น fixed way of being ใช่ครับ
ก็เหมือนเดิม
แล้วมันก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ต่อไปนะครับ
อืม อืมอืมอืม
อืมสรุปง่ายๆคือมันคือเหมือนกับการประเมินเนาะการที่เราจะทำงานให้ achieve เป้ามันคือการประเมินค่าของ toxic นั้นก่อนกับเป้าหมาย
ใช่
อืม
ของเราถ้าค่าของ
อืม
toxic อันนั้นน่ะมันไม่ได้มีค่าอะไรกับการที่จะไปให้เราไปสู่เป้าหมายอันนั้นคือมันก็ตัดทิ้ง
อืม
ถูกครับ
ไม่ต้องไปสนใจ
อืม อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดมันมีความหมายมากว่ามันจะทำให้เรา
กระทบ
ไม่ไปถึงเป้าหมายนั้นนะโอเคนั้นจะหาวิธีจัดการ
อืม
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 เราจะหาวิธีจัดการเองก็พี่น็อตก็บอกแล้วก็คือ raise ประเด็นออกมาสิก็บอกไปเลย
อืม
ใช่
ว่าถ้ามันจัดการได้ก็
อืม
ครับ
จัดการไป
จัดการ
เทียบกับร่างกายง่ายๆเลย
แต่ถ้า
คือการที่เราต้องดีลกับคน toxic หรือเจอเรื่อง toxic ที่อยู่รอบตัวเรา มันเหมือนการตรวจร่างกาย
อืม
ถ้าเราเจอเชื้อร้ายแล้ว
อืม
เราไม่รักษาจะมีอะไรดีขึ้น
ถูกถูก
ครับคือถ้าเรารู้แล้วเรายอมรับว่ามันมีความ toxic เกิดขึ้น แล้วเราไม่พอใจกับมัน
ครับ ครับ
กระบวนการถัดไปคือกระบวนการรักษานะครับการรักษาคือว่าเราจะจัดการกับมันยังไงจัดการกับคน
อืม ครับ
จัดการกับ process หรือจัดการกับสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้น
อืม อือฮึ
แต่ทีนี้ก็คือจะจัดการไงก็คือเริ่ม raise ออกมานะครับเริ่มปรึกษาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อืม
เพื่อที่จะให้เกิดกระบวนการการรักษาหรือการเปลี่ยนแปลง
อืม
อืม
เกิดขึ้นครับ
โอเคครับผม